สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะ ส่วนใหญ่ไม้สักประสานน่ะจะใช้เป็นหน้าประมาณหน้านิ้วครึ่งนะครับหน้า2นิ้วนะประมาณนี้แต่ตัวนี้จะไม่ใช่แล้วตัวนี้จะเป็นหน้า3นิ้วนะ เนี่ย หน้า3นิ้วพอดีคุณลูกค้าเขาขึ้นไปในออฟฟิศนะชั้น2นะไอตัวนี้จะเป็น4นิ้ว หนา4หน้ากว้าง4นิ้วหนา 4.5 นะแบบนี้เราก็ทำนะต้องถ่ายไว้ก่อน นะครับต้องถ่ายให้ พี่ๆน้องๆและผู้ที่สนใจได้รับชมกันก่อนนะไอตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่3เซนนะครับ ตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 4.5 นะ ไอตัวนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จเราต้องมาทำการแต่งอีกทีหนึ่งนะ แบบนี้ก็เริ่มจะ นิยมกันใหม่อีกแล้วนะครับคือจะใช้แบบ หน้ากว้างขึ้นมานะแต่ราคามันก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ ตาม เรียก ตามขนาดของไม้วัตถุดิบนะครับราคามันจะอัพขึ้นมานิดนึง แต่คุณลูกค้าเขาก็โอเคอ่ะไงสวย นะครับอย่างเงี้ยก็หนาเลยล่ะ ปึ๊กเลย อันนี้หน้ากว้างก็จะอยู่ประมาณ60นะยาวอยู่ประมาณ2เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับขนาด และราคานะครับโทรสอบถามทางออฟฟิศนะเบอร์โทรศัพท์ 0817019172 นะครับ สวยนะชิ้นนี้จะเป็นไม้พม่านะครับเป็นไม้พม่าทั้ง2ชิ้นเลยนะ เป็นไม้พม่า ตัวนี้ความหนา 4.5 ตัวนี้ความหนาอยู่ที่3นะครับ3เซน คุณลูกค้าบางท่านอาจจะสั่งความหนาอยู่ที่9เซนก็ได้นะครับบางทีเราก็จะ เริ่มทำอีกล็อตหนึ่งละนะครับความหนาอยู่ที่9เซน ไม้จ้อยไม้ประสานแบบเนี้ยคือเอาไปทำหน้าท็อปโต๊ะสบายๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะมีการยืดนะครับหรือหดนะครับเพราะว่าไม้เรา อบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องรีบมาถ่ายให้ ชมกันก่อนนะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวเอาแนวนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค บริษัทแสงประไพนะครับที่นี่บริษัทแสงประไพ ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูป ไม้สักประสานนะครับและไม้สักโครงจ้อยนะครับอยู่จังหวัด ปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะ โอเค พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลย 7019172 นะครับไอตัวนี้ใช้หน้ากว้าง3นิ้วไอตัวนี้ใช้หน้ากว้าง4นิ้วนะ โอเคสวัสดีครับ